สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อหมูที่โลตัสนะคะ มีนี่หมูสับ มีเนื้อหมู มีสามชั้นสไลด์ เนื้อหมูสไลด์ แล้วก็นี่สันคอสไลด์นะคะ มีเนื้อหมูสำหรับเอาไปผัดด้วยนะคะ นี่อันนี้น่าจะเป็นสันคอหมูเอาไปย่าง ดูสิเยอะมากเลยนะคะ นี่เรามาดูสามชั้นกันบ้าง นี่คนมีกระดูกด้วยนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าซี่โครงหมู อันนี้สันในหมูนะคะ เป็นเส้นๆเลย สันในมีสองช่อง นี่มีกระดูกเล้งด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เนื้อ เนื้อหมู แล้วก็นี่สามชั้นนะคะ เอาไปทำหมูกรอบนะคะ เอาทำหมูกรอบ ทุกคนมาดูไก่บ้างนะคะ ไก่นี่ก็คือมี มีอก มีเนื้อไก่ มีอกไก่นะคะ สำหรับเนี่ยชอบ สำหรับคนชอบนะคะ มีเนื้อสะโพก มีไก่น่องนะคะ แล้วก็มีนี่มีโครงไก่ด้วยนะคะ เอาไปทอดได้นะ โครงไก่มีสองอันเลย โครงไก่นะคะ นี่แล้วก็มีไก่เป็น เป็นน่องๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นน่องๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่ มีตู้อย่างนี้นะคะ คนมาเลือกหมูไปทำอาหารได้นะคะ เอาอันนี้ เอาที่คีบมา นี่นะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะซื้อเนื้ออันนี้กันนะคะ ผัดกะเพราก็ได้ ทำหมูกระเทียมก็ได้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อหมูอันนี้กันนะคะ นี่ ใกล้ๆยื่นมาใกล้ๆตรงนี้ เออนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปไว้ผัดผัดกะเพรากันนะคะ นี่ นี่นะคะ หมู เนื้อหมูสดๆเลยนะคะ สไลด์มาแล้วไม่ต้องหั่นเองให้ ให้เมื่อยนะคะ นี่นะคะทุกคนอย่าลืมมาช็อปหมูนะคะ ราคาถูกนะคะ